โชค limited นะฮะ
โชคแบบอะไรวะดิจิตอล โอ้ยางสองแผ่นพอ
ไม่มีที่ไหนในโลกแล้วนะ
<laughs>
วิธีการปิดปิดเบาๆไม่ได้นะฮะต้องปิดแบบนี้
เออ
เป็นไงล่ะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ไอหน้ารุ่น limited ฮะ
เออ
ถอดถอดออกได้
อะไรเบาวะ
ใช่ครับไล่เบา
อันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรเนี่ยเปิดออกมาดิ
ทรงผีบ้า
เริ่มสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel First Start นะครับวันนี้นะฮะเป้เรามาอัปเดตรถไอ้เป้ซะหน่อยนะครับมาทำอะไรไปบ้างดูทรงมันแปลกๆเพื่อ มาให้ข้อมูลพี่ดิ อ่านั่งคุยกันดีกว่ารู้สึกว่ามันจะต่ำไป
เพื่อนนั่งไม่ได้
นั่งไหน <laughs> นั่งลง โอ้ระวังหำแปด เออ
นั่งเหมือนมันไม่ได้
อ่าอ่าให้ข้อมูลนี้เป็นยังไงรถคันนี้ ฮะ วันนี้มันเป็นยังไง
ถอดชุก
เออยังไง
ถอดชุก
ถอดโชคตรงไหนไปไปไปอธิบายดีๆดิ ตรงไหนตรงไหน อย่างเตี้ยเลยนะฮะถอดโชคมังกี้ออก แล้วไงต่อ
ถอดเฟรมหลังถอดบังโคลน
อ่า อ่า แล้วไปได้ไอเดียนี้มาจากไหนนี่
พี่โน่
พี่โน่ <laughs> ถอดเลยถอดทิ้งทุกอย่าง เออ แล้วไงต่อนี่ทำไมมันเป็นทรงแบบนี้ถอดแค่โชคใช่ไหม เฮ้ยบางวันนั้นไปเอาบังโคลนหลังออกใช่ไหมนี่ กับไฟท้ายออกเป็นเชงเลยใช่ไหม
ใช่ พ่อ พ่อตัดออกให้
อ่าเชงเต็มระบบ เออดู <laughs> เฮ้ยดับมาให้ข้อมูลพี่ดิ มีอะไรบ้างรถคันนี้ โอ้โห อัปเดตหน่อยปะ ฮะ
นี่ครับยางยางสองแผ่นนี้นะโชคฮะ
เออ
โชคโชค
เออ
limited นะ
โชคแบบอะไรวะดิจิตอล โอ้ยางสองแผ่นพอ
ไม่มีที่ไหนในโลกแล้วนะ
<laughs> ตั้งชื่อให้มันเนี่ยยางเนี่ยรถคันนี้มีชื่อไหมนี่ ฮะรถคันนี้มีชื่อไหม
เอ้บอกไปดิไอ้เจ้าของรถเนี่ย
เออ
ไม่มี
ไม่มีชื่อวะอยากให้เพื่อนๆตั้งชื่อให้ไหม โอ้เป็นทุกอย่างจริงๆคันนี้ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีใครทำแล้วนะฮะก็คือแบบว่า ข้างหลังนี้รู้สึกว่าจะเตี้ยสุดในอุดรแล้วนะฮะเออเพราะว่าไม่มีโชคเนาะเออเอาเรามันมันไม่ขูดกับล้อวะเพื่อ
ถอดบางโคนแล้วมันไม่ขูด
ฮะไม่ขูดเลยใช่ไหมโอ้โหดูดิขาตั้งก็ไม่มีกะลามะพร้าวใช่ไหมโอ้โหไม่ขูดเลยใช่ไหมระวังอาร์มเด้ออาร์มนี่โอ้ยตายตายอาร์มรับน้ำหนักเลยนั่นมาแม่รีวิวแม่มีระบบอะไร limited บ้างนี่คันเดียวบนโลก
ไม่มีอะไรเลย
ไหนไหนไหน
นี่ครับระบบ
มีขี้โคลนดีด
<laughs>
ระบบเบาะ limited นะฮะ
เออนี่
นี่นะฮะวิธีการปิดปิดเบาๆไม่ได้นะฮะต้องปิดแบบนี้
เออ
นี่ไงล่ะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันเป็นเบรกมาจากต่างประเทศนะฮะ
โอ้ย เหนื่อยอะไรอะไรหล่นเมื่อกี้นะเบรกก็ไม่มีอุ้ยมันขับยังไงเนี่ยเป้อฮะขับยังไงเนี่ย
พี่ดับเหยียบหัก
<laughs> อู้พักเท้าไม่มีเบรกก็ไม่มีนะเออทางนี้พักเท้าก็ไม่หายหายทุกอย่างโอ้ชิบหาย <laughs> ชิบหายละอะไรนะชิบหายแล้ว
นี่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 
อะไรอะไรนี่
มันเป็นไฟมันเป็นไฟหน้ารุ่น
อันนี้
limited ฮะ
เออ
ถอดถอดออกได้
<laughs> อะไรเบาวะ
ครับไล่เบา
อันนี้เชงเชงประเทศอะไรนี่เชงกัมพูชาปะฮะ
มันวุ่นๆของวัยรุ่นพนมเปญ
อุ้ยไม่รุ่นพนมเปญ
นี่ไฟหลัง
เออไอ้ถือไว้ดิถือไว้ดิเปิ้ลมาถือดิจับไปดิ
โอ้
เออจับไปดิโคตรเบี้ยวเฮ้ยมันใช้งานเอาลวดมามัดเนาะ
ที่จริงต่อกับอันนี้
เออโอ้ยสุดยอด
นี่
มันออกอยู่บ่
ออก
ไหนเทสสอบดิ
สตาร์ทก่อน
ไปเทสสอบดิจับให้มันดิ
พี่โน่สตาร์ท
เออมาจับตรงนี้ดิพี่จะถ่าย
กระตุก กระตุก
เออ
ยกไม่ได้ ไปกระตุกไหม
สับเกียร์ดิสับเกียร์ดิแต่ตุกตรงนี้แหละ
จะติดไหม
ติด มีระบบอะไรพิเศษขึ้นมาอีกไหมนี่ ฮะอัปเดตรอบนี้ถอดโชคทิ้งเลย
ไม่มี
ระบบไม่มี
กับเปลี่ยนยาง
ฮะ
ระบบ
กับเปลี่ยนยาง
เห็นยัง
ระบบไม่มีขาสตาร์ท
ระบบไม่มีขาด
รอบก่อนยางระเบิด
อ่ะครั้งต่อไปจะเอาถอดโชคหน้าออกไหมนี่
ไม่
ฮะ ถอดออกเลยโชคหน้าไม่ต้องใส่ เอาให้เตี้ยที่สุดในประเทศไปเลย โอ้สุดแล้ว คลิปนี้มาอัปเดตพอเมื่อกี้นะขับมาขี้โคลนดู อือหือนะหันหลังนี่หันหลังนี่ เออมีอะไรฝากบอกเพื่อนๆไหมดิ ฮะใครอยากทำทรงนี้ไหนไหนชวนเพื่อนมาทำทรงนี้ดิ ชวนเพื่อนวัยรุ่นพนมเปญมาทำทรงนี้ดิ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
แล้วได้ชอบป่ะอันนี้ก็เป็นแนวว่ะเออแต่ว่าขับอย่างนี้ก็อันตรายนะระวังอาร์มมันหักนะแผ่นยาง ลองแค่นั้นเนาะ ถ้าไม่ถ้าถ้าเราไม่ได้ยางใส่นี่ก็คือแบบว่า อะไร
เอมันติดกันเลยฮะ
ติดเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันติดตรงนี้เลย
ยังยังไม่ติดยังไม่ติดเอาออกให้ดูดิ
เหรอ ยังไม่ติดบ่เกียร์ได้อีกบ่
เดี๋ยวออกให้ดู เดี๋ยวออกให้ดู
โคตรเตี้ยเลยครับ
พี่ดับหยิบออก
เฮ้ยเย็ดเก้ โอ้
นี่ไม่ติด
ไม่ติดเหรอ
ไม่ติด
แล้วลองทำไม
เกือบติดครับ
ติด
ลองทำไม ติดดี
ติดติดตอนแรกไม่ติดตอนแรกมันไม่ติด
ติดสิ โอ้โหอย่างกับโชคลมอ่ะเห็นไหมโชคซูเมอร์โชคเอ็มเอ็กอ่ะ
เฮ้ยเปิดเปิดโชคล้มเปิดโชคล้ม
โชคลม นี่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ดิ สุดดิสุดสุดสุดเลยยกขึ้นสุดสุดดิ
โอ้ย
อ้าว อะไร
กะลามะพร้าวแตกแล้ว
ยกให้สุดดิ เอาประคองรถให้มันหน่อยมันจะยก สุดยัง
สุดแล้ว
โอ้โห
เออ
พอเลย
เกงขาด
กางเกงกางเกงคนขับก็
อ้าวปิดบ่ปิดบ่ปิดบ่
ไม่ติด
ปิดบ่ดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหักคอมันมาพี่จะดูทรงดีๆ หักคอดีๆอือ โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรเนี่ยเปิดออกมาดิ
ห่วย ทรงผีบ้า
<laughs> อะไรล่ะ
ทรงผีบ้า
ไหนพี่ดูดูทรงชัดๆดิดูดิ <laughs> หน้าลอยทรงผีบ้าดิ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายอะไรวะ เราไปถ่าย intro สวยๆกันดีกว่านะ
ทรงมั่วเอา
เนาะไปถ่าย intro สวยๆขับรอๆกันเลยปะป่ะโอเค let's go ในพี่โน่อะ ตัวขับ ตรงไหนตรงไหน <laughs> ตัวขับตัวขับเอ้ยดาบอกไงออกไหม โชว์ไหม ไอ้ดาไปขับดิคันนั้น มาเราจะปิดคลิปแล้วดิ
Performance by D J Opus Remix.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มามามา
เอาดับทำไม
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
กระตุกกระตุก
กระตุก กระตุกสตาร์ท
รถคันนี้ มันต้องพร้อมตายอ่ะคันนี้มันไม่ค่อยขับได้ เออเอา หน้าเป็นตาลอยดีเว้ย หลังต่ำๆอย่างงี้ เออ เฮ้ย สุดสุด พอแล้วมั้ง เออ ปิดก่อนดิ ปิดก่อนเราจะคุยกัน โอ้คันนี้น่าจะที่สุดในประเทศ สุดในประเทศแล้วเนาะ
แจ๋ว
<laughs> สุดในประเทศอุดรใช่ไหม
มีประเทศอุดร
เออสุดในประเทศอุดร เออ สุดยอดเป็นไงฝากถึงมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมดิเชิญชวนเพื่อนๆมาทำทรงนี้ไหม มันเป็นเทรนใหม่วะ <laughs> เออทรงอะไร
โชคจะหักแล้ว
เออ
ถอดออกเลย
เออหากว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไป let's go.
ดูดูขูดขูด